สวัสดีทุกคน ผมเจ็ดเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Plants vs Zombies อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อที่ด่าน Adventure ต่อเลย ไม่ใช่ Adventure สิ มันต้องเป็นตัวของด่านมินิเกมเนาะโอเคซึ่งที่แล้วเราต้องมาหยุดไว้ที่ด่านของขวัญเนี่ย ซึ่งเป็นด่านที่ค่อนข้างที่อร่อยเหาะเลยฮะ เราสามารถใส่ได้แค่ของขวัญ ใส่มันไปเลยของขวัญ แล้วก็ของขวัญครับ ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวของซอมบี้อะซึ่งผมไม่รู้มันทำอะไรได้เหมือนกัน ไม่ใส่ไปแล้วกัน ใส่ของขวัญไปฮะ โอเคเราจะมาสุ่มกัน ด่านนี้มันคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงของทุกท่านอะ กระบองเพชรกระบองเพชรไอ้นี่ผสมเห็ดเล็กได้ฮะ อันนี้มันค่อนข้างยากอยู่ฮะ โอ้ เราต้องผสมตัวดีๆหน่อยนะ อันนี้เราสามารถยัดได้ฮะเพื่อให้มันแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ บางครั้งมันก็ผสมดีนะ บางครั้งมันก็ผสมแย่ อะไรแบบเนี้ย <laughs> กับ pumpkin ครับ pumpkin ใส่ตัวนี้ได้ อันนี้ให้เงิน ให้ทำไม เดี๋ยวขอหาตัวดีๆก่อน อ่ะ ผสมได้ฮะ อ๋อ สวยอยู่ ไปต่อไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ไปต่อไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องหาตัวมาแทงๆมาหน่อยไหมฮะ ใส่ไม่ได้เลย อ่ะ ตัวนี้ใส่ได้ฮะ เป็นตัวเจ้าเม็ดเด้งอีกแล้วอะโมยให้มันผสมไฟจังอะ อ่ะ โอ้โห แม่เจ้า กลายเป็นกระเทียม เจ้าเห็ดขี้กลัวฮะ อ่ะ ยัดน้องหน่อย น้องได้ขั้นหนึ่งครับ โอเค เป็นเจ้าตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ โอ้ ฟองสบู่ปูดๆครับ อ๋อ เป็นแบบ สามารถทำให้ศัตรูมันไอ้นี่ได้เนาะ น้ำแข็งอีกแล้ว เงินอีกแล้วอ๋อ นี่ยืนข้างบนนี้เลย อ้าว กลายเป็นตัวระเบิด ด่านนี้มันยากตอนเว็บสุดท้ายฮะ เว็บข้างหลังนี้จะเริ่มยากแล้ว โอเค โอ้ cherry bomb อีกแล้วฮะ แตงโม แตงโมกลายเป็นแตงโม แตงโมแบบเงินไปต่อไม่ได้เนาะ นี่กลายเป็นแตงโมทองยิงเป็น skill ได้ครับ แต่เสียตังค์นะ อ่ะ กลายเป็นแตงโมตัวนี้แก เอาสองหัวไปเลย โอเค โอเค กลายเป็นเห็ดเมาได้ฮะ โอ้โห กลายเป็น ที่ยืน แบบนี้ทำไม ตัวนี้ฮะ อัพเลย ไปต่อฮะ ยาวไป ยาวไป โอเค ข้างล่างนี้โอเคแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างโอเคแล้ว ตัวนี้อยากได้ตัวของไอ้นี่มาใส่ให้เขาหน่อยอะ โอ้ เห็ดน้อยฮะ โอ้ เห็ดระเบิด อ่ะใส่ไปฮะ cherry bomb อีกแล้วเหรอ มีใครมาหยุดพี่แกได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเคตัวนี้แล้วกัน โอ้เงิน เงินอีกแล้ว อันนี้รวมเลยฮะ กลายเป็นที่ดีกว่าเดิม ได้นะ3หัวครับผสมได้นะ ยิง สตาร์ กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้พี่ครับแย่แล้ว ข้างหลังจะเข้าไปแล้วสวย ใบต้นอัมเบร่าครับ อัมเบร่าใครใส่น้องนี่อีกอะโอ้โหกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ข้างบนผมเจ๊งอะดิ โอ้เชอรี่แก้วอะ ตาครับขอโอ้โหกลายเป็นฟักทองไม่ใช่กลายเป็นเจ้าแคคใต้แก้ว เอ้า คอน อัพคอนกลายเป็นตัวอะไรเลยเนี่ย ใส่ไม่ได้แล้วด้วย อ๋อตอนนี้กลายเป็นผสมกับระเบิดฮะแล้วกลายร่างได้ อันนี้ผสมกับพริกน้อยตัวข้างหลังเนี่ย โอ้ สตาร์ไหม สวย เดี๋ยวน้องไปข้างหลังเลยฮะ ตอนนี้ผมอยากได้ตัวไอ้นี่มากเลยไอ้พวกตัวของกันอะพวกแบบ วอลนัทอะครับ มีซอมบี้ยักษ์ด้วยป่ะ น้ำแข็ง โอ้ ดี ขอดาวสักตัวได้ไหมโอเคสวยอยู่ฮะได้ละดาวได้ตัวฮะ ข้างบนไปแล้วอะ ไม่มีตัวไหนกินได้เลยอะ โอ้ โบราโต้ครับ ยัดนี้ให้น้องนะ กลายเป็นไฟซะแล้ว ผมมีอาหารพืชให้ไหมอะ พูดปูดฮะโอเคพูดปูดใส่ได้ขั้นหนึ่ง โอเคกลายเป็นพูดปูดแบบขั้นสุดยอด เห็ด2 บาทเห็ด0 บาทนี่มาใส่รวมๆกันตรงนี้เลย อันนี้เงินไม่พอเนาะ โอ้กลายเป็นตัวนี้แก้วอะ เอาใส่ฮิวให้เขาหน่อย โอ้ไม่แย่นะตัวนี้ไม่แย่ฮะกลายเป็นตัวนี้ได้เสกได้ อันนี้กระเทียมทองกระเทียมทองเงินอีกแล้วเหรอ หนูไปใส่ใครได้บ้างอะลูก อันนี้รวมเลยฮะ โอเคกลายเป็นเห็ด เอาไว้ข้างหลังนะฮะ ถ้าไม่ได้เชอร์รี่รัวๆเลย อะไรกันเนี่ย กระถางอีกแล้ว เอากระถางทอง อันนี้ขอสตาร์ได้ไหมโอเคกลายเป็นกระบองเพชรซะงั้น เดี๋ยวให้พวกมันมารวมตัวกันนะฮะให้มันเชื่อมกัน เพื่อปลดลิมิตพลัง ใส่อันนี้ใส่ได้แค่ตัวนี้นะฮะ เอาทำไมอันนี้ผมหายไปเลยอะ พวกหนูไปไหนหมดแล้วลูก โอเคกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เอ้า เมื่อกี้ตรงนี้โดนอะไรก็ไม่รู้หายกันว่าไปเลย น้องแตงโมตรงนี้ไป โอ้วันนั้นเยอะๆอย่างงี้ผมชอบไปดิ โอ้ตัวนี้กันได้ฮะ โอเค โอเคเป็นตัวยิงอาศัยได้ตัวเป็นตัวหม่ำได้ อันนี้กายด่างได้ฮะ อู้กลายเป็นระเบิดเล็กครับ เจ๋งอยู่นะตัวนี้ใช้ได้อยู่ฮะ ฮิวเขาหน่อย เห็ดเล็กแล้วเหรอ หนูเยอะไปไหนเนี่ยลูก ไป เงินไม่พอ ซันฟลาวเวอร์ โอ้ มัมมัมกูดกูดฮะ กูดบอลมัมมัมเลย ตัวปักพื้นฮะเจ๋งอยู่นะตัวนี้ใช้ได้อยู่ฮะ ผักกาด โอเคกลายเป็นตัวเด้งทั้งนั้นเลย ไปอยู่อย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้จะหาที่ให้มันอยู่ไหนอะ พีค แม่เหล็กครับขอดาวสวย อ่ะเดี๋ยวไปอยู่กับพี่ๆตรงนั้นนะ อ่ะไปอยู่พี่ๆตรงนี้ โอ้ตัวยิงสามทิศทาง กลายเป็นหนามฮะ ตัวกระโดดเหรอ แต่ยัดอันนี้รวมกันให้ฮะ โอ้กลายเป็นไฟกระโดดครับใช้ได้อยู่นะไม่แย่ฮะ แต่ไม่มีใครยิงได้อะ nothing เอามาอยู่นี่กัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้ ตัวนี้ได้ฮะ ยัดเงินไม่ได้เงินไม่พอ ใบพัด ระเบิด กลายเป็นตัวยิงระเบิดซะแล้ว เชอรี่อีกแล้ว แม่เหล็กครับขอเตาสวย เคมาอยู่นี้เลยเดี๋ยวนี้ไปเชื่อมต่อกันฮะ นี่เชื่อมแลนเลย เดี๋ยวขยับพวกนี้ไปข้างหน้าเลยฮะ อันนี้ฮิวน้องตรงนี้ก่อน โอเคสวย เหมือนโดนระเบิดนะฮะถึงพืชตรงนี้มันหายไปเรื่อยๆมันโดนระเบิด สวยครับได้ดาวตัวละ เดี๋ยวตอนนี้สลับกันมาเลย พืชตัวนี้อ่ะใส่ไม่ได้นะมันเป็นขั้นถัดไป ใส่ไม่ได้ฮะยังไม่ปลดล็อก ตะเกียงโอเคได้ดาวอีกตัวหนึ่ง ยิง พื้นหนามอีกแล้วฮะสวยอยู่นะพื้นหนามนี้ใช้ได้เลยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างว่ามองว่าค่อนข้างดีนะ กระเทียม เองไปอยู่กับใครได้บ้างอะโอเคไปอยู่นอกแล้วกัน โปเตโต้ไมล์ กลายเป็นโปเตโต้สักอย่าง โอ้ระเบิด โอ้โอ้ กระเทียมอีกแล้ว โอเคตัวนี้ได้ฮะ โอ้โหตอนนี้มันกลายเป็นชั้นแล้วฮะ อยู่กันเป็นชั้นเลยตอนนี้ พื้นหนากันเป็นพื้นไฟ ฮิวก่อนนะฮิวก่อนฮะ ตัวเงินกับเงินสองหัว สุบอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี้เอาไปข้างนอกก่อนฮะเดี๋ยวนี้เก็บเงินได้ด้วยก็ได้ฮะเอาไว้ไปเป็นเงินก็ได้ไม่ค่อยแย่นะ ผมมองว่าไม่ค่อยแย่นะ นี่ใส่ให้ใครดีอะน้องดาวสักตัวแล้วกัน โอเคแตงโม กลายเป็นแตงโมตัวนี้แกเหรอแตงโมกระบองเพชรเนี่ย ไม่ใช่กระบองเพชรอะไอ แตงโมกระเทียมอะ โอ้ตัวนี้ใช้ได้ฮะโอเคกลายเป็นไฟซะงั้นเลย ไม่มีตัวไหนยิงเป็นลูกป๊อกๆก็ดี โอเคตัวนี้ใช้ได้ฮะได้อยู่ เดี๋ยวตอนนี้เก็บเงินไปฮะชิวๆเลยตอนนี้เริ่มจะลงตัวแล้ว แรกๆนี่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ตอนนี้เริ่มลงตัวแล้วฮะเริ่มสบายแล้วดาวผมเริ่มเยอะนะ น้องดาวเขายิงอันนี้ได้เรื่อยๆเลย ใส่แตงโมหน่อย ไม่เหลือแล้วครับโอเคกลายเป็นสตาร์แล้วสวยอยู่ โอ้เห็นระเบิดตุ้ม นี่เหมือนมันปั่นมานานแล้วเนี่ย มันยิงดาวนะแบบปิ้ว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 อ่ะ ตอนนี้อยากได้เจ้าตัวอาหารพืชมาใส่ให้กันนี่ผมมากเลยเบิ่ม อะไรไม่ได้เจ๋งขนาดนี้เนี่ย อ๋อที่ตรงนี้หายมาโดนยิงแล้วเนี่ย โอ้กลายเป็นเจ้าโอ้กลายเป็นน้ำแข็ง Sunflower กลายเป็นตัวหม่ำครับ น่าจบแล้วเดี๋ยวรอดาวยิงซุปเปอร์สตาร์ใส่สักดวงก็น่าจะโอเคแล้ว มีแค่ข้างบนที่น่าเป็นห่วงฮะเดี๋ยวผมให้น้องแตงโมช่วยยิงหน่อยอ๋ออีกมีอีกด่านนึงนะเนี่ย แล้วเสกทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ยิงลูก หุยจบสักที แต่ที่เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ ต่อด่านถัดไปฮะเป็นด่านถุง ซึ่งถุงอันนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้น่าจะเป็นการสุ่มตัวของซอมบี้นะฮะที่คิดไว้ฮะ ปล่อยมาเดินมาเลยก็ได้ฮะ เดี๋ยวเพิ่งไปรีบเคลียร์มาเลยเดี๋ยวปล่อยมาเดินมาฮะ ข้างล่างนี่ปล่อยเดินไปเลย เดินยังไงก็ปล่อยมาเดินไป ตันหน่อยได้ปะ โอเคสวยอยู่ ตัวนี้ค่อนข้างถูกฮะ300เอง จากปกติต้อง500เนี่ย เราแค่กล่องของขวัญฮะ โอ้นี่ไง สิ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น สตาร์หน่อยลูก นี่ไงไปนู่นซะละ น่ากลัวน่ากลัว แล้วมันมีเป็ดอะไรข้างล่างนั่นน่ะ นี่มันรถซิ่งจากที่ไหนเนี่ย โว้ว ตรงนี้มันไม่มีพลิกด้วยดิ มาก่อนของขวัญสักครู่ฮะ ค่อยๆวางเอานะ โอเคแจ็คครับ มันต้องมีตัวมายืนหลังหน่อยไม่งั้นมันจะโดนไอ้เจ้าตัวนี้สไตล์ได้ มันจะไปแอบกินตับผมอะ นักบันจี้จำมาแล้วนั่นน่ะ ดาวมา โอเค เริ่มอยู่ทรงนะ อาการข้างๆทรงตัวอยู่ ยัดเลยแล้วก็ยัดกล่องของขวัญครับ แต่นี้ยาวไกลอยู่ฮะ ข้างหน้าผมแปลงร่างให้เขาเลย น้องเขาจะต้องทน damage อยู่ เยอะเลยนะ ตัวกระโดดมาฮะเนี่ย ข้างหน้าต้องเปลี่ยนละ การต้องการตัวกระโดดหน่อย ต้องปล่อยมือน้องไอเบล่าแล้วไอ้ต้องไม่ต้องปล่อยมือซันฟลาเวอร์แล้วฮะ เดี๋ยวต้องทิ้งแหล่งเงินตัวเองก่อนเพื่อป้องกันนะ โอเค ทีนี้ก็เริ่มโอเคละ สุดยอดตัวราคา300ฮะ คุ้มๆเลย ข้างหลังมาแล้วนะยิงหน่อยได้ปะ มีใครยิงได้ไหมอะ มีแต่ดาวที่ยิงได้ ซึ่งมันหม่ำผมเสียหายหลายแสน ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวตัวดูดมากันไว้ด้วยก็ดีฮะ จะได้กันเจ้าตัวนั้นได้ไอ้เจ้าตัวขุดพื้นอะ ข้างล่างโอเคแล้วครบสูตรแล้ว ทีนี้ก็รอแค่เวลาซะ ว่าจะรอดหรือไม่รอด อ่ะใส่ตะเกียงด้วยฮะเอา <laughs> ใส่ตะเกียงให้สวยๆเลย เพราะเงินไม่รู้ทำอะไรแล้วตอนนี้เงินมัน ตัน โอ้มี555มาด้วยนะ โอเค โดดมานู่นแล้วนะ มันก็ยังเข้าได้นี่ มันก็เข้าไปได้นี่ เมื่อกี้มันโดดเข้าได้วะ แปลกๆนะเนี่ย ตรงนี้ไม่ทันนะตรงโดนทุบ ผมจะมาเปิดสาขาใหม่ซะหน่อย เปิดสาขาใหม่นะฮะ เพิ่มกำลังการผลิต เราเพิ่มกำลังการผลิตไปเรื่อยๆฮะ นี่แปะเลย แล้วก็แปะของขวัญให้เขาฮะ เนี่ยมันแอะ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 มาเต็มเลย บูม ใส่หมวกให้ด้วยอะ แตงโมมันยังไม่กระโดดมันก็ จบแล้วเนาะก็ดีแล้วฮะ อาจจะถอดเจ้าตัวนี้ออกแล้วเนี่ย อุ้ยแบนเลยฮะ ข้างล่างถึงกับแบนเลย เอาตรงสูงหน่อยแล้วกันเอาทอนนัดไปเล่นหน่อยฮะอ่ะอัพแปลงร่างให้ด้วย กลายเป็นทอนนัดไฟลุกอะ เดี๋ยวรอปุ๋ยมาครับ อู้ข้างล่างอร่อยหอ โอเครอหยิบของขวัญให้ทอนัสครับ ข้างบนผมโดนหม่ำไปแล้วอ่ะ แว้ ไม่เหมาะจริงนะเนี่ยทอนัสมันใกล้ไปฮะ มันใกล้ไปหน่อยนะ อู้มาข้างหลังได้เหรอ เอ็งจะมาไกลเกินไปแล้วนะ เคลียร์เลย ตอนนี้ตังค์หน้าพอฮะผมข้างหลังผมเพิ่มแล้วกัน เอาเจ้าตัว ซันฟลาวเวอร์ออกแล้ว เพิ่มกำลังรบผมข้างหลังเลย เพื่อความรวดเร็วของเกมนะว่าด่านนี้ค่อนข้างนานเลยฮะ เอาใส่ไป นี่ไง เคลียร์ตังค์คนเดียวยังเหลืออยู่เนาะ ข้างหน้าผมหายไปแล้ว เอาไอ้นี้ถูกกว่า ข้างหลังมันโดนเข้าอีกแล้วอ่ะ ตัวนี้ออกเลยว่ะผมไล่คุณออกอ่ะ ผมไล่คุณออกอ่ะคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอ ผมไล่คุณออก เอาตัวน้ำแข็งมาดูดไอ้นี่ให้ดีกว่านะ แค่นี้แหละ happy แล้วนะเนี่ย ข้างหน้าไป sunflower แล้วกัน จะได้ฮิวหน่อย ไม่จะได้หาเงินหน่อยฮะ ว่าเขาเรียกว่ารายได้เล็กๆน้อยๆนะ โดนบทไปบ้างนิดๆหน่อยๆฮะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โดนบทไปบ้างนิดๆหน่อยๆ โอเค อีกแค่ประมาณ4ธงสุดท้ายเองมั้งเนี่ย ใกล้รอดชีวิตได้แล้วฮะ ตอนนี้รอแค่เวลาเท่านั้นฮะที่ยังกำลังดำเนินการไปอยู่แต่ตอนนี้ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะทำอะไรไม่ได้นะครับที่มันเต็ม ปล่อยมันเดินไปเลย อ่ะ ลุยไปเลยน้อง ลุยเลยน้อง เราเด็กๆของฉันจะทำลายพวกแกเอง ไม่ต้องกลัว ข้างบนเจ็บปวด สมมติผมครบแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะวางมาชิดหน้ากระดานแล้วเนี่ย อันนี้เป็นทวินด้วย อาจจะสุ่มของขวัญเล่นด้วยฮะ โอ้ปูดปูดฮะ ฟองสบู่ปูดปูด แต่ไม่ได้ใช้หรอก โอ้ยโดนบดโดนบด โดนบดแล้วหายไปเลย ต้องแย่เลยนะเนี่ย เริ่มโดนบดเรื่อยๆแล้วฮะเนี่ย เหลือตัวเดียวเอง ผมตอนนี้มันได้ยินเสียงโลมา โลมาข้างอาละวาด ข้างล่างนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว เอาแปลงร่าง มีใครกินปุ๋ยได้ไหมนี่ สองเว็บท้ายนั้นนิดเดียวเท่านั้นเราจะรอดพ้นจากตรงนี้แล้ว ผมรอโยนระเบิดไอ้นี่อยู่อะ ระเบิดพื้นที่อะ เพื่อทำลายทุกสรรพสิ่ง บูม โอ้โหด่านนี้โคตรนานอะ ขนาดผมกดความเร็วแบบเร็วสุดๆเลยนะเนี่ย คิดไม่ออกเลยฮะถ้าเกิดมันไม่เร็วสุดๆจะไปยังไงอะ รอวางระเบิดเลยเนี่ยผมรอวางระเบิดเลยระเบิดเลยเนี่ยเราเลย บูม ดูดมาลูกอย่าให้มันไปข้างหลังได้ เดี๋ยวเริ่มแปลงร่างให้เลยฮะ เดี๋ยวเริ่มแปลงร่างเป็นน้องดาวให้เลย เมื่อตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วฮะมันถึงเวลสุดท้ายแล้ว ไม่ไง ดาวเต็มสตู อ่ะผมรอปล่อยมือเลย สุดยอดแรงระเบิดทำลายล้าง เอ้ยแต่ตังค่าไม่มีโอเคมีแล้ว อ่ะ ไม่จบเนาะ ยังเหลือตัวอยู่ฮะโอเค อุ้ยกว่าจะจบ โคตรนาน <laughs> อู้ ไปเอาไว้ที่นี่กันฮะเพราะด่านแต่ละด่านนี่นานสุดๆไปเลยโอเคทุกคนสำหรับ Plants vs. Zombies ผมก็ติดไว้ที่ด่านนี้ก่อนนะเดี๋ยวด่านหน้าเราค่อยมา unbox กันต่อด่านหน้าน่าจะเป็นด่าน unbox เหมือนเดิมเนาะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วกัน bye